คัลแลนพี่คัลแลนรอมา
เอาเริ่มมาทุกคนนะ
เอา
โอ้ตื่นเต้น
พี่อยู่มายาอยู่นี่นะ โอเค
อ่ะเป็นสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่จอ
ถามช้าๆถาม
ความรู้สึกที่ได้
ความรู้สึกครับความรู้สึกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
กับการพรีเซนเตอร์
รู้สึกดีมากครับใจฟูมาก
กันเลย
วันนี้สนุกมากเลยขอบคุณที่มิโซซ่าให้โอกาสแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ
มาเจอแฟนคลับเยอะๆเป็นไงฮะมาใจฟูขนาดไหนฮะ
จริงจริงขอบคุณที่ให้เรามีความสุขครับขอบคุณมากครับมาที่นี่
จริงๆไม่รู้ต้องทำยังไงแต่จริงๆขอบคุณหัวใจลึกๆรู้สึกขอบคุณมากๆครับ
พี่จองรู้สึกยังไงที่เราตั้งชื่อให้เครื่องดื่มเขา
จนได้เป็นพรีเซนเตอร์ ใช่ค่ะ
รู้สึก
จุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
ที่พี่ซอพูดคำว่ามิโซครั้งแรก
อะไรนะครับ
How do you feel that miso is actually named it by you and then because you say it's wrong and then now you get it as a presenter?
ไม่ค่อยรู้แบบนี้แต่อาจจะจำง่ายค่ะเวลามิโซแปลว่าเกาหลียิ้มเร็วอาจจะจำง่ายเร็วผมพูดมิโซมิโซเร็วเป็นมิโซ
อย่างพอได้กินครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงครับ
กินครั้งแรก
มีแรงเยอะค่ะ
ก็เร็วก็กินเยอะๆได้ครับเพราะว่าบอกว่าน้ำตาล0%เร็วกินเยอะๆ
ปกติไปเที่ยวก็กินมิโซอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ช่วง นี้กินเยอะครับเพราะว่าเวลาไปเที่ยวเราต้องใช้แรงเยอะๆเร็วปกติไม่แรงเยอะไม่มีแรงเยอะแบบนี้แต่จริงๆช่วยเยอะๆได้ครับ
มันช่วย boost up energy เหรอฮะ
อ๋อใช่ครับ
อย่างมันมีสองสีเราชอบกินสีไหนครับ
สีเหลืองครับ
เพราะว่า
เพราะว่าสีชมพูสีแดง
สีแดง
สีแดงก็อร่อยเหมือนกันแต่ผมอันนี้ไม่รู้รสชาติสนิกันกับ original รสชาติ original
พี่จองล่ะคะชอบสีอะไรคะ
ชอบสีชมพูครับ
สีชมพู
สีแดง
อ๋อสีแดงคล้ายๆกัน
สีชมพูรสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติเป็นสดชื่นครับเหมือนสตรอเบอรี่แตงโมรู้สึกนิดหน่อยครับ
รสชาติผลไม้แบบนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่
ให้ฝากโอเคฝากหน่อยฮะ
ฝากแฟน
เชิญชวนแฟนๆดื่ม
ชวนดื่มมิโซ
ครับ
เชิญชวนแฟน
เชิญชวนแฟนๆดื่มมิโซ
อร่อยยังไงให้แฟนๆมาดื่มกันอะไรอย่างเงี้ย
สดชื่นด้วยกันครับ
ครับ ถ้ากิน มีแรงเยอะจะมีแรงเยอะครับ
โอเค
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ ด้อมใจฟูมาเชียร์เราเยอะขนาดนี้
จริงประทับใจครับ ไม่รู้พูดยังไงแต่จริงๆขอบคุณมากๆครับ
เรารู้ไหมฮะว่าในเมืองไทยเราดังมาก
ครับ
มีคนชื่นชอบเรามาก
เรา ไม่เคยคิด ทุกคนชอบเราแบบนี้แต่จริงๆขอบคุณมาก
รู้ไหมฮะว่าเขาชอบเราด้วยความเป็นธรรมชาติของเรา
เรียวเรียว
เรียว
เรียวเรียว
พี่จองรู้หรือยังคะว่าตัวเองดังเหมือนดาราแล้ว เหมือนดารา
เป็นดารา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
วันนี้ตื่นเต้นไหมครับที่แบบเจอกับกล้องเยอะๆสื่อมวลชนแบบนี้ตื่นเต้นมากขนาดไหนฮะ
มากๆครับ
เป็นครั้งแรกเนาะโอเค
แปลให้หน่อยแปล
อะไรนะคะ
ช่วงเวลาที่ผ่านมากับเมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
ยังไงนะคะ
ช่วงเวลาที่เข้ามาที่ว่าอยู่เมืองไทยอ่ะเขาเป็นยังไงบ้าง
How do you feel since you here in Thailand? What do you feel? What you feel about Thailand?
เวลาไปเที่ยวเหรอ
ใช่ใช่
อาหารอร่อย
เร็วคนเวลาไปเที่ยวเจอคนไทยบ่อยๆใช่ไหม ทุกคนช่วยเรา
จริงครับ
จริงๆ
ใจดี
ใจดีมากรู้สึกเร็ว
ครับ
มีความสุขมาก
เร็วเราไปเที่ยว ทั่วไทยบ่อยๆแต่ ถ้าพูดจริงไม่ค่อยรู้สึกอันตรายแบบนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่เรารู้สึกเราได้เป็นพลังบวกให้กับคนไทยคนไทยเห็นเรายิ้มได้อะไรประมาณนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างที่เห็น
How you feel because it's Thai people feeling that whatever you go is a very positive.
ครับ
How do you feel about this?
ต้องพูดยังไงแต่ ขอบคุณมากครับมีความสุขครับจริงครับ
อยากบอกรักอะไรคนไทยไหมคะ ที่รักเราขนาดนี้ ที่มอบความรักให้เราขนาดนี้ค่ะ
อยากจะพูดอะไรกับแฟนๆไหมครับใจฟู
พูดอะไรกับแฟนๆ
พูดอะไรกับแฟน
จริงๆขอบคุณที่ให้โอกาสเรามาที่นี่ครับจริงๆขอบคุณที่ทุกคน มากๆครับ
ประ อะไรล่ะ
เรียบร้อยนะคะ
อยาก
พูดกับ แฟนๆใช่ไหมครับ อ๋อ อยากอยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆครับ
ครับ
ประทับใจอะไรเมืองไทยมากที่สุด
ประทับใจที่สุดในเมืองไทยเหรอครับแต่ทุกอย่างประทับใจครับจริงครับ ครับ
พี่จอง
ประทับใจอะไรคะ
ปกติเวลาไปเที่ยวทุกที่สนุกสนุกเร็วมีความสุขครับ
อยากทำงานในวงการบันเทิงบ้างไหมครับ อย่างเช่นเล่นละครเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับอยากเล่นละ
เดี๋ยวขอตอบให้นะคะ ตอนนี้อยากให้
ถ้าพูดจริงอยากโฟกัส YouTube แล้วผมเพลงแค่แบบนี้ครับ
อย่างพี่จองบอกว่าอยากร้องเพลงแต่คัลแลนบอกว่ายังไงคะ
อ่า
ยังไงคะคัลแลนจะทำเพลงให้พี่จองไหม
วันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ช่วยกันนะแต่ทำเพลงไทยโอเคไหม
ได้ได้ได้ชอบชอบมาก
ร้องเพลง
test เสียง
ต้องพยายาม
โอเคขอบคุณนะคะ
วันนี้ขอบคุณนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอ insert ขอ insert
insert ถ่ายรูป
ค่ะเชิญค่ะ
มองมองมองกล้องไปไม่ใส่กล้อง
โอเคโบกมือให้กล้องหน่อยจ้า
โบกมือให้กล้อง say hi เย่ใช่ใช่ใช่
รู้ป่ะพี่จอง
พี่จองคันเลนทางนี้ค่ะทุกคนสองคนหนึ่งสองสามตัวแทน
อ่ะพี่จองพี่จองไฮแลนด์ take a photo อ่ะหัวใจหัวใจหัวใจโอ้
ค่ะ
มีความสุข happy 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 อ้าย
สองจองพี่จองคันเลนกล้องพี่ออฟเองกล้องพี่ออฟเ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 องเออเก่งมาก
พี่จองคันเลนทางนี้ดิ photo please โอเคโอเค
อ่า
พี่จองคัลแลนจ๋าพี่จองโอเคโอเค
อ่ะพี่จองคัลแลนกล้องนี้หน่อยค่ะ พี่จองคัลแลนกล้องนี้หน่อย
กล้องนี้จ้ะกล้องนี้จ้ะกล้องนี้จ้ะ
พี่จองพี่จองสายตาสายตาอายอายยิ้มเอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มากครับ
พี่จอง